นิสัยประจำวันอันทรงพลังที่สามารถส่งผลต่อความสามารถของคุณในการทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าคุณจะฟังเพื่อค้นหาวิธีที่จะเสริมสร้างการเติบโตส่วนบุคคลของคุณ หรือเพียงแค่เรียนรู้เพิ่มเติมว่ากิจวัตรประจำวันของคุณส่งผลต่อเป้าหมายในชีวิตของคุณอย่างไร วันนี้เราจะมาสำรวจว่าการนำแนวทางปฏิบัติเฉพาะอย่างหนึ่งมาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ จะเปิดโลกแห่งความเป็นไปได้และช่วยให้คุณบรรลุความปรารถนาได้อย่างไร มาเริ่มต้นการเดินทางอันเปิดกว้างนี้ร่วมกัน เริ่มต้นการกำหนดความหมายของการแสดงออกของคุณ หรือการ manifest ทั้งในบริบททางจิตวิญญาณและทางปฏิบัติ การแสดงออกคือกระบวนการนำสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ผ่านความคิด ความรู้สึก และความเชื่อของคุณ โดยพื้นฐานแล้วมันคือการเปลี่ยนความปรารถนาภายในของคุณให้กลายเป็นความจริงภายนอกนั่นเอง ลองนึกถึงมันเป็นกฎธรรมชาติ เช่นแรงโน้มถ่วงที่มันมีผลเสมอ ไม่ว่าเราจะตระหนักถึงมันอย่างมีสติหรือไม่ก็ตาม จิตใจของคุณมีพลังอันเหลือเชื่อที่จะส่งผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และด้วยการมุ่งความคิดของคุณไปที่ผลลัพธ์เชิงบวก คุณสามารถเริ่มเห็นผลลัพธ์เหล่านั้นในตอนนี้ สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าการแสดงออกไม่ใช่แค่ความคิดปรารถนา มันต้องการเจตนาและความเชื่อที่ชัดเจน ในความเป็นไปได้ที่จะบรรลุสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเอง หลักการสำคัญที่นี่คือความคิดของเรามีพลัง เมื่อคุณคิดบวก คุณจะปล่อยพลังงานที่มันเป็นบวกที่ดึงดูดพลังงานที่คล้ายกัน ความคิดในเชิงลบมันก็จะดึงดูดผลลัพธ์ในเชิงลบเข้ามาเช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่การปลูกฝังความคิดเชิงบวกมีความสำคัญในการ manifest เป็นอย่างมาก ไปสู่ความสำคัญของนิสัยในกระบวนการนี้ นิสัยคือการกระทำที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ และมักจะเป็นอัตโนมัติ นิสัยสามารถกำหนดทุกแง่มุมของชีวิตเราได้ มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและความคิดของเราในระดับจิตใต้สำนึกที่ลึกซึ้ง เมื่อคุณสร้างนิสัยที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ และสิ่งที่คุณต้องการแสดงออก คุณเสริมพลังงานที่มุ่งไปที่เป้าหมายเหล่านั้นทุกวัน ลองนึกถึงการกระทำเล็กๆน้อยๆที่คุณทำมันทุกวันโดยไม่ต้องคิดมาก ตั้งแต่วิธีที่คุณเริ่มต้นวันใหม่จนถึงวันวิธีที่คุณเตรียมตัวเข้านอน นิสัยแต่ละวันเป็นส่วนประกอบในโครงสร้างชีวิตของคุณ โดยการสร้างนิสัยในเชิงบวก โดยเฉพาะนิสัยที่หล่อเลี้ยงจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ คุณสร้างรากฐานที่สนับสนุนความพยายามในการแสดงออกของคุณในบริบทของการแสดงออก ลองนึกถึงความหมายของการจัดแนวนิสัยประจำวันของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ หากเป้าหมายของคุณคือการใช้ชีวิตที่มีสุขภาพที่ดี นิสัยเช่นการกินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย และการนอนหลับอย่างเพียงพอ จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายนั้นได้เช่นเดียวกัน หากเป้าหมายของคุณคือการสร้างความสุข นิสัยเช่นการมีสติ ความกตัญญู และการดูแลตัวเองคือรากฐานของคุณ ดังนั้นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ จึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใกล้ความปรารถนานั้นมากขึ้น การทำให้พฤติกรรมประจำวันของคุณเป็นภาชนะสำหรับความฝันของคุณ ให้มันแล่นมาหาคุณอย่างราบรื่น ตอนนี้เรามาเน้นที่นิสัยประจำวันที่เฉพาะเจาะจงกัน ซึ่งสามารถปรับปรุงความพยายามในการสร้างสรรค์ของคุณได้อย่างมีนัยสำคัญ การสร้างภาพ การสร้างภาพคือการฝึกฝนการสร้างภาพทางจิตที่ชัดเจนและชัดเจนเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการมองเห็นสิ่งที่คุณต้องการบรรลุราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ และมีอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเพ้อฝันเท่านั้น แต่เป็นวิธีที่มีสมาธิและมีจุดมุ่งหมายในการกำกับจิตใจของคุณเพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา ทำไมการสร้างภาพจึงทรงพลังมาก เมื่อคุณสร้างภาพ คุณกำลังมีส่วนร่วมกับส่วนเดียวกันกับสมองของคุณ ที่ทำงานเมื่อคุณประสบกับเหตุการณ์เหล่านั้น นั่นหมายความว่าสมองของคุณมันไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างการสร้างภาพกับเหตุการณ์ในชีวิตจริงได้ ทั้งหมดซึ่งจะช่วยส่งเสริมความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงได้ โดยการสร้างภาพเป้าหมายของคุณเป็นประจำ คุณกำลังปรับสภาพจิตใต้สำนึกของคุณให้รับรู้และประมวลโอกาสที่คนอื่นอาจมองข้ามไป เมื่อรวมการสร้างภาพเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณ เริ่มต้นด้วยเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน หาพื้นที่เงียบๆ ที่คุณสามารถผ่อนคลายได้โดยไม่มีสิ่งรบกวน หลับตาและหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้งเพื่อตั้งสติ จากนั้นเริ่มจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการ จินตนาการถึงมันให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณกำลังเห็นอะไร ได้ยินอะไร และรู้สึกอย่างไร ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการตั้งเป้าหมายที่จะได้เลื่อนตำแหน่งที่ทำงาน เห็นภาพของคุณรับข่าวดี รู้สึกตื่นเต้น และได้ยินคำแสดงความยินดีจากเพื่อนร่วมงาน ยิ่งภาพของคุณมีรายละเอียดมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งส่งผลกระทบมากขึ้นเท่านั้น การผสานการสร้างภาพเข้ากับกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของคุณ สามารถสร้างพลังในเชิงบวกให้กับคุณได้ทั้งวัน วิธีที่คุณเริ่มต้นวันใหม่ มักจะกำหนดแนวทางว่าส่วนที่เหลือของวันจะดำเนินต่อไปยังไง โดยการสร้างภาพเป้าหมายของคุณเป็นอย่างแรกในตอนเช้า คุณแน่ใจว่าจิตใจของคุณสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการหาเวลาไม่กี่นาทีทุกเช้า บางทีอาจจะหลังกิจวัตรประจำวันของคุณ เช่น หลังจากตื่นนอนตอนเช้า หลังจากแปรงฟัน หรือหลังจากรับประทานอาหารเช้า นี่คือเวลาของคุณที่จะเตรียมใจสำหรับวันนี้ ในช่วงนาทีเหล่านี้มีส่วนร่วมในการสร้างภาพของคุณ ฝึกจินตนาการถึงวันของคุณว่าเป็นยังไงตามที่คุณต้องการ ตั้งแต่การประชุมที่ประสบความสำเร็จ การทำงานที่มีประสิทธิผลจนถึงความสัมพันธ์ที่กลมกลืนและสุขภาพที่ดี การฝึกแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายระยะยาวได้เท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างประสบการณ์ในแต่ละวันที่เป็นบวก เมื่อคุณนึกภาพว่าคุณกำลังตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรับรู้และดำเนินการตามโอกาสที่จะช่วยให้คุณบรรลุความฝันได้ การสร้างพิมพ์เขียวในใจของความสำเร็จของคุณจะทำให้คุณเตรียมพร้อมที่จะทำตามระหว่างวันได้มากขึ้น การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยภาพที่เป็นบวกนั้นสำคัญพอๆกับการจบวัน และการฝึกไตร่ตรองก็มีประโยชน์เช่นกัน การฝึกไตร่ตรองในตอนเย็นช่วยให้คุณทบทวนสิ่งที่คุณทำสำเร็จในระหว่างวัน และกำหนดความตั้งใจสำหรับวันถัดไป นิสัยนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างภาพในตอนเช้าของคุณเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความรู้สึกขอบคุณและความสำเร็จในการผสานสิ่งนี้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณ จัดเวลาสัก 2-3 นาทีทุกเย็นก่อนนอน คุณสามารถทำได้โดยการนอนบนเตียง หรือขณะที่คุณนั่งสบายๆ พื้นที่เงียบๆ หลับตา หายใจเข้าลึกๆ เพื่อผ่อนคลาย และเริ่มไตร่ตรองเกี่ยวกับวันนี้ นึกถึงความสำเร็จของวันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำความคืบหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณเพียงเล็กน้อยเพียงใด คุณมีประสบการณ์ในเชิงบวกอะไรบ้าง ยอมรับช่วงเวลาเหล่านี้ และแสดงความขอบคุณสำหรับช่วงเวลาเหล่านั้น จินตนาการถึงเป้าหมายของคุณในวันถัดไป จินตนาการถึงการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ และความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ ความสำเร็จเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความตั้งใจของคุณ แต่ยังปรับจิตใต้สำนึกของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ในขณะที่คุณกำลังนอนหลับ การฝึกไตร่ตรองตอนเย็นไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความสามารถในการแสดงความปรารถนาของคุณเท่านั้น แต่ยังช่วยปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวม ทางจิตใจและอารมณ์ของคุณในขณะที่สร้างนิสัยใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ส่งผลกระทบอย่างถาวร การจินตนาการของคุณอาจเผชิญกับความท้าทายหลายประการ ซึ่งอาจแตกต่างกันไป ตั้งแต่การขาดความสม่ำเสมอและความยากลำบากในการจินตนาการ ไปจนถึงการขาดความอดทนกับกระบวนการทำวิธีปฏิบัติบางอย่างเพื่อเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ เพื่อรักษานิสัยใหม่ของคุณและให้แน่ใจว่ามันมีส่วนสนับสนุนในเชิงบวกต่อความพยายามในการแสดงออกของคุณ หากคุณพบว่าการจินตนาการเป็นเรื่องยาก เริ่มต้นด้วยภาพหรือสถานการณ์ที่ง่ายๆ เช่น การเห็นนกสีสันสวยงาม หรือผีเสื้อแสนสวย เพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันจะทำให้เราไม่รู้สึกกังวลกับมันมากเกินไป การจินตนาการเป็นทักษะที่ปรับปรุงได้ด้วยการฝึกฝน คุณอาจพบว่าคลิปเสียงการจินตนาการแบบมีคำแนะนำนั้นมีประโยชน์ เนื่องจากคลิปเสียงเหล่านี้สามารถนำคุณผ่านกระบวนการต่างๆ จนกว่าคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น ในการทำด้วยตัวเอง ความสม่ำเสมออาจเป็นอุปสรรคอีกประการหนึ่งในการจัดการสิ่งนี้ ลองกำหนดตารางการฝึกจินตภาพของคุณ เช่นเดียวกับกิจกรรมสำคัญอื่นๆในแต่ละวัน ตั้งการแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของคุณ หรือเขียนลงในปฏิทิน ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนกับการแปรงฟัน ความใจร้อนเป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณกระตือรือร้นที่จะเห็นผลลัพธ์ จำไว้ว่าการ manifest เป็นกระบวนการเช่นเดียวกับกระบวนการอื่นๆ ต้องใช้เวลามุ่งเน้นไปที่การฝึกมากกว่าผลลัพธ์ ฉลองชัยชนะเล็กๆน้อยๆระหว่างทางและเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อคุณคุ้นเคยกับเทคนิคพื้นฐานของการจินตภาพและการไตร่ตรองแล้ว คุณอาจสงสัยว่าจะปรับปรุงการฝึกเหล่านี้เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ยังไง มีการปรับปรุงง่ายๆหลายประการที่คุณสามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มผลกระทบของการจินตภาพและการไตร่ตรองของคุณ ก่อนอื่น พิจารณาใช้เครื่องมือเช่น ดนตรีหรือเสียงนำสมาธิระหว่างการทำจินตภาพของคุณ การเลือกเพลงที่สะท้อนถึงอารมณ์ที่คุณต้องการรู้สึกสามารถเพิ่มความเข้มข้นของประสบการณ์จินตภาพทำให้มีชีวิตชีวาและมีส่วนร่วมทางอารมณ์มากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณ จินตภาพการเล่นดนตรีผ่อนคลายและนุ่มนวลอาจช่วยให้รู้สึกถึงความสงบได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เครื่องมืออีกอย่างที่คุณสามารถใช้ได้คือ กระดานวิสัยทัศน์หรือวิชั่นบอร์ด ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่คุณวางภาพและคำพูดที่แสดงถึงเป้าหมายของคุณ ซึ่งสามารถใช้เป็นสิ่งที่เตือนทางสายตาได้อย่างต่อเนื่อง วางกระดานวิสัยทัศน์ของคุณไว้ในที่ที่คุณสามารถมองเห็นได้ทุกวัน เพื่อเสริมสร้างการฝึกการสร้างภาพของคุณ และให้เป้าหมายของคุณอยู่ในใจ นอกจากนี้การรวมคำยืนยันเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณยังช่วยเสริมการสร้างภาพของคุณได้อีกด้วย คำยืนยันเป็นคำพูดเชิงบวกที่มีพลังที่คุณพูดซ้ำๆระหว่างการสร้างภาพเพื่อสร้างความเชื่อของคุณในความสามารถของคุณในการทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง โดยยืนยันเป็นเป้าหมายของคุณ คุณยืนยันความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย และเสริมสร้างความคิดของคุณต่อผลลัพธ์เชิงบวก การรวมนิสัยการสร้างภาพและการไตร่ตรอง ในชีวิตประจำวันของคุณไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะสิ่งที่คุณมุ่งเน้นเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในด้านของชีวิตของคุณได้อีกด้วย ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าเอฟเฟกต์ระลอกคลื่น หรือผลกระทบที่มันเชื่อมโยงกัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพียงเล็กน้อย สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกแบบลูกโซ่ได้ ตัวอย่างเช่น การสร้างภาพปกติในตอนแรก อาจจะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ประโยชน์ของมันอาจขยายออกไปไกลกว่านั้นมาก เมื่อคุณสร้างภาพ คุณจะพัฒนาความมีวินัยโดยรวม และสมาธิที่มากขึ้น ทักษะเหล่านี้มีประโยชน์ไม่เพียงแค่ในอาชีพของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วย การจัดการสุขภาพ การเงินส่วนบุคคล โดยการปรับปรุงความสามารถในการโฟกัส และรักษาความคิดเชิงบวก คุณจะเพิ่มความยืดหยุ่นและความสามารถในการจัดการต่างๆ สถานการณ์ในชีวิต ความมั่นใจที่ได้รับจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ในการฝึกจินตภาพ สามารถกระตุ้นให้คุณรับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ขยายความสามารถและการเติบโตของคุณต่อไป ในขณะที่คุณแสดงเป้าหมายเริ่มต้นของคุณต่อไป คุณจะพบว่าตัวเองเต็มใจและมีศักยภาพมากขึ้น ในการกำหนดเป้าหมายที่สูงขึ้นและกว้างขึ้น วัฏฏะแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่ดำเนินต่อไปนี้จะส่งผลกลับคืนสู่ตัวมันเอง ทำให้การเติบโตและการปรับปรุงคงอยู่ตลอดทุกด้านของชีวิตของคุณ เรามาทบทวนประเด็นสำคัญที่เราได้พูดคุยกัน เราเริ่มต้นด้วยการสำรวจความคิดของการแสดงออกและบทบาทพื้นฐานที่ความคิดและนิสัยประจำวันของเรามีต่อการเปลี่ยนแปลงความปรารถนา ของเราให้เป็นจริง จากนั้นเราจึงเจาะลึกถึงพลังของจินตภาพ และวิธีการรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันทั้งเช้าและตอนเย็น สามารถสร้างพื้นที่สำหรับความสำเร็จและส่งเสริมความคิดที่สอดคล้องกับการบรรลุเป้าหมายของคุณ นอกจากนี้เรายังได้ครอบคลุมเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับวิธีเอาชนะความท้าทายทั่วไปในการสร้างนิสัยเหล่านี้ ปรับปรุงกระบวนการจินตภาพด้วยเครื่องมือต่างๆ เช่น กระดานวิสัยทัศน์ ดนตรี คำยืนยัน จำไว้ว่าการเดินทางเพื่อให้เชี่ยวชาญนิสัยเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความอดทน และความเต็มใจที่จะทดลองกับสิ่งที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์และเป้าหมายของคุณมากที่สุด ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการใช้เวลาไม่กี่นาทีในแต่ละวัน เพื่อจินตนาการและไตร่ตรองว่าคุณกำลังตั้งตัวเองอยู่ในเส้นทางที่จะไม่เพียงแต่บรรลุเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์และมีจุดหมายมากขึ้นด้วย ขอบคุณที่รับชม และหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดถูกใจ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ แบ่งปันกับเพื่อนและครอบครัวที่อาจได้รับประโยชน์จากการนำแนวปฏิบัตินี้ไปใช้ในชีวิตของพวกเขาเช่นกัน หากมีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นและประสบการณ์ดีๆที่คุณมีเกี่ยวกับการจินตนาการในความคิดเห็นด้านล่าง โปรดติดตามเนื้อหาเพิ่มเติมเพื่อที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ทุกวัน ขอบคุณมากค่ะ